แต่
ฝันอะไรคะ
ฝันพี่เดีย
กับใคร
อุงเอิง
อ๋อสองคนนี้เหรอ หนูรักเขาเหรอคะ
ทำไมที
ทำไมฝันน่ะ แม่ไม่เคยฝันเลย
มันก็ฝันนะก็ดูเขาเยอะเกิน
ดูเขาอยาก
ก็เลย ก็เลยอยากไปหาพี่
อยากไปหาพี่โอ้พี่เขาจะมาหาเขาจะเจอข้าวหอมได้ไหมเนี่ย พี่เขางานเยอะมากเลย ฝากความคิดถึงถึงพี่เขาหน่อย
หนูรักพี่มาก
พี่คนไหน
อุงเอิงกับพี่สไป
เหรอคะอยากเจอไหม
อยากเจ
มันฝันยังไงเวลาฝันกลางคืนนะแม่ไม่เคยฝันเลย
ฝันกลางคืนน่ะ หนูก็ฝันเรื่อยๆอ่ะ
ฝันเห็นอะไร
ฝันเห็น เอ พี ดี กับอุงเอิง
อ๋อ อ๋อ อยากเจอเขา ชวนแม่ไปหาทุกวันเลย